ในขณะที่เราเวียนเทียนเวียนเทียนรอบที่หนึ่งเราก็จะสวดบทอิติปิโสพระควา,า,าให้จิตเราตั้งระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเวียนเทียนรอบที่สองเราจะสวดบทธรรมคุณหรือบทที่ขึ้นต้นว่าสวหรับขาโตกเป็นการระลึกถึงพระธรรมเวียนรอบที่สามเราจะระลึกถึงพระสงฆ์คือบทสังฆคุณก็จะขึ้นต้นด้วยบทสุป,ปฏิปันโน เป็นทั้งสามรอบก็จะได้พบพระรัตนกรับกา,การที่เราลูกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็จะทําให้เราเกิดสมาธิถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งเรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติแล้วก็สังฆานุสติก็จากนี้ก็ผมขอการาบพระเถรนับในการเป็นผู้นำกล่าวคำบูชาดอกไม้ทุกเทียนในวารวิสาขานะครับ รเราแล้วก็ทุกข์าีอยู่ในอาการสงบนะครับขอทุกท่านสวดตั้งและมองสามจบพร้อมกันนะคระับนโมตัสสามภากะวตโวอะระหะตสัมมาสัมพุตสะนา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดว่าเป็นที่พึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นศาสดาของเราทั้งหลายและเราทั้งหลายชอบซึ่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ไม่มีพระภ่าพระองค์นั้นแลได้อวบแล้วในหมูมนุษย์ชาวอารยกาในรันชิมนชนระบบพระองค์เป็นกษัตริย์โดยพระชาติเป็นโคโมโ,โดยพระโคโดโคเป็นสากยบุลเสด็จออกบรรพชาแล้วแต่ศากยศกุล เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งพระอนุตตรสมาสัมโพธิญาณในโลกทั้งเทวโลกมารโ,กร,มร,โกโรโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์โลกทั้งสมณพรามเทวดาและมรุษพระผู้มีพระภารเจ้านั้นเป็นพระอาหารหันต เป็นผู้แต่สรู้ชอบเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและฉะนะะเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นสาถีแห่งบุรุษควรฝึกได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้ตื่นแล้ว,เป,ลวเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้มีโชคโดยไม่ต้องสองสัยแล้วอันหนึ่งพระธรรมอันพระผู้มนะีพระภาคเจ้านั้นตราไว้ดีแล้ว,ลวอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ผู้รูเ้เฉพาะตนและพระสงฆ์สาวของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นผู้ปฏิบัติสมควรนี่คือผู้แห่งบุรุษสี่บุรุษบ,บ,บุคคลแปบ นี่พระสงฆ์สาวของพระผู้มีพระพากรเจ้าเป็นผู้ควรของธรรมักเป็นผู้ควรของต้อนรับเป็นผู้ควรของทำบุญเป็นผู้ควรทาอัญชลีเป็นนามบุญของโลกไม่มีนามบุญอื่นยิ่งกว่าสถานแห่งพระปฏิมาลีแล นับประมาทอยูที่เฉพาะต่อพระผู้มิพระภาคเจ้านั้นสร้างไว้แล้วเพียงเพื่อนึกถึงพระผู้มิพระภาคเจ้านั้นด้วยทัศนะแล้วได้ความเรื่องใสและสังเ,งเวชบัดน,นี้นนเราทั้งหลาย,าลายมาถึงการ,าการวิสาขาอุรามี เป็นที่รู้กันว่าการเป็นที่ประสูตรัสรูมและเสด็จปริธิพานแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นจึงมาประชุมกันแล้วนาที่นี้ถือสักการะมีประทีปดาบและทูปเป็นต้นเหล่านี้ทำกายของตนให้เป็นดังอาชนะ รับเครื่องสักการะจะลึกถึงพระคุณตามเป็นจริงทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นบูชาด้วยสักการะอันถือไว้แล้วอย่างไรจะทำประทักษิณสิ้นวาระสามรอบ ซึ่งสถานแห่งพระอติมานี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจาาริญขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เสด็จปรินิพนานมาแล้วยังปรากฏอยู่ด้วยพระคุณสมบัติอันข้าพเจ้าทั้งหลายจะพึงรู้โดยความเป็นอติตารม จงทรงรับซึ่งเครื่องสักการะอันค่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถือไว้แล้วนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเธอสาธุอิติปิสุปะกาวา 阿弥陀佛。 thank yeah. you yeah. 多。 ชาลินารนางบูาเหตตตงโลกาสันติด้วยเหตุแงบเ่รจ้ได้ได้ถึงพระพุทธพระพระสด้วยสักการะคือดกม้ผู้เตี้ยมด้วยเหตุแห่งการทุศลนี้ของเป็นบพ่พระพเาถึงเสื่อมวัดผทานอนาคตจรก็ยิ่งเพ